คุณวิทยวัฒน์ได้มีการโพสต์เฟซบุ๊กเป็นข้อความสั้นๆโอ้แต่ว่ากระแทกใจมาก
ค่ะ
เนี่ย
คือโพสต์ว่าทางอีสานพรรคอันดับหนึ่งรัฐบาลสั่งทหารถอยจากดินแดนไทยทางใต้พรรคอันดับหนึ่งฝ่ายค้านบอกให้รัฐบาลต้องเจรจากับกลุ่มที่ยิงชาวบ้านเพื่อขอแยกดินแดนถ้าจับมือร่วมกันถ้าจับมือกันร่วมรัฐบาลจริงๆเนี่ยคงสนุกดีนะ
โอ้โหนี่แหลมคมมากนะ
จริงๆเลยค่ะ
พรรคอันดับหนึ่งรัฐบาลก็คือพรรคเพื่อไทย
ค่ะ
นะให้ทหารถอย
ค่ะ
รองนายกภูมิธรรมรัฐมนตรีกลาโหมเนี่ยแต่ท่านก็ชี้แจงเลยว่าไม่ได้บอกให้ถอนกำลัง
ถอยทั้งคู่ ค่ะ
นะให้ถอยออกมาจากจุดที่ขัดแย้งเฉยๆ นะเนี่ย ส่วนทางใต้พรรคอันดับหนึ่งฝ่ายค้านก็พรรคส้มไง
อืม ค่ะ
พรรคส้มที่ มีสส นะที่ไปเชิดชูคนมีหมายจับกลางสภา
ค่ะ
แล้วก็หลังจาก BRN ก่อเหตุนะก็บอกว่าต้องรีบเจรจา นี่ไง พรรคอันดับหนึ่งฝ่ายค้านพรรคอันดับหนึ่งฝ่ายรัฐบาลถ้าจับมือร่วมรัฐบาลกันจริงคงสนุกดีอันนี้มุมของชาวโซเชียล
โอ้โฮ
คุณวิทยวัฒน์
อืม
อันนี้ฝากให้คิดไง
ฝากให้คิดค่ะมันจะเป็นยังไง
นะ ส่วนรัฐมนตรีช่วยกลาโหมวันนี้ฮะพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์ ประเด็นกรณีความรุนแรงในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งมีความรุนแรงขึ้นในช่วงหลายวันที่ผ่านมานี้มีหลายเหตุการณ์ วันนี้เปิดเผยฮะว่าจะลงพื้นที่พรุ่งนี้ฮะ บิ๊กเล็กฮะพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์ ได้รับมอบหมาย ให้ลงไปพูดคุยกับหน่วยงานในพื้นที่ นะ แล้วก็ในขณะนี้เจ้าที่ก็ปฏิบัติหน้าที่กันอย่างเข้มข้นจะไม่ไปรบกวนการทำงานของฝ่ายปฏิบัติแต่จะลงไปพบแม่ทัพและหน่วยงานในพื้นที่บางหน่วย
ค่ะ
ส่วนสาเหตุความรุนแรงช่วงนี้เกิดขึ้นจากอะไร นะก็ได้มีการวิเคราะห์กันอยู่แต่อยากลงไปฟังด้วยตนเอง ทุกฝ่ายไม่ได้นิ่งนอนใจ กำลังพยายาม ดูแลพี่น้องประชาชนรักษาความสงบเรียบร้อยอย่างเต็มที่
ค่ะ
บิ๊กเล็กลงพรุ่งนี้ฮะ ส่วนรัฐมนตรีกลาโหมภูมิธรรมเวชยชัย วันนี้สัมภาษณ์แสดงความเสียใจกับครอบครัวของประชาชนที่สูญเสียทั้งไทยพุทธทั้งไทยมุสลิมนะแต่ยืนยันว่าการกระทำที่เกิดขึ้นนี้ ถือว่าเป็นการกระทำไร้มนุษยธรรมใช้ความรุนแรงเข้าแก้ปัญหา ยิงพระยิงเณรยิงเด็กคนชราคนพิการไร้มนุษยธรรมอย่างยิ่ง นะแล้วคุณภูมิธรรมยังพูดด้วยว่า ตั้งแต่คุณอันวานายกมาเลเซีย นายกแพทองธารนายกไทยพูดคุยกัน ตกลงให้ฝ่ายปฏิบัตินะ พบกับผู้อำนวยความสะดวกทางมาเลเซียแล้วเราพบกันแล้ว
ค่ะ
ไอ้ประเด็นเรื่องเจรจาพูดคุยเนี่ยไม่ใช่เหมือนที่กล่าวหาว่าเขาอยากจะคุยเราไม่คุยเขาเลยยิงไม่ใช่ ประเด็นที่หนึ่งการยิงเนี่ยไม่ว่าจะคุยหรือไม่คุยเป็นสิ่งที่ต้องประณาม
อืม
ไร้มนุษยธรรม แต่ประเด็นที่สองก็คือไม่ใช่ว่าเราไม่เจรจา
ค่ะ
เรามีการเจรจาพูดคุยผ่านช่องทางเอาเดี๋ยวลองฟังเพิ่มเติมฮะจากรัฐมนตรีกลาโหมประเด็นนี้
เรื่องที่สองเรื่องนี้ถ้าอยากจะคุยกันเนี่ยนะครับจริงๆตั้งแต่ท่านนายกอันวากับท่านนายก แพทองธารได้พบกันเนี่ยได้มีการตกลงกันว่าจะให้ทางฝ่ายปฏิบัติการซึ่งผมดูแลอยู่เนี่ยพบกับผู้อำนวยความสะดวกชาวมาเลซึ่งก็ได้พบกันแล้วผมได้พบกับตัวแทนมาเลเซียที่ท่านอันวาตั้งมาแล้วนะครับและได้แต่ว่าที่สำคัญที่ผ่านมาเราไม่รู้ว่าใครเป็นคนที่จะเจรจาได้เพราะเจรจามาโดยตลอดเนี่ยการสู้รบการยิงก็ไม่เคยเกิดขึ้นนะครับผมได้เคยทดลองตอนรอมฎอนว่าในช่วงรอมฎอนขอให้หยุด นะครับให้ได้ทั้งหมดแล้วก็เรามาเริ่มต้นเจรจากันแต่ว่ารอมฎอนพอช่วงปลายก็เป็นประเพณีปฏิบัติแบบเดิมนะครับผมอาจจะใช้คำนี้ก็ว่าก็เหมือนเดิมก็คือพอช่วงปลายคุณก็ก่อปฏิบัติการความรุนแรงเกิดขึ้นเพราะนั้นถ้าคุมไม่ได้แล้วจะเจรจาเพื่ออะไร ผมวันนี้พร้อม
เนี่ยสองประเด็นนะครับประเด็นที่หนึ่งประนามกับความรุนแรงที่เกิดขึ้นไร้มนุษยธรรมมากแล้วสองถามว่าเราไม่ได้เจรจาจริงหรือเปล่าเราเจรจา
อืม
แต่ผลก็ปรากฏอย่างนี้
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นถ้าจะเจรจาจริงมันก็ต้องสามารถคุมกำลังได้สิ
ค่ะ
นอกจากนี้รองนายกภูมิธรรมเนี่ยตอบอีกประเด็นหนึ่ง การเจรจานั้นยืนยันฮะ ต้องอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขรัฐเดียวแบ่งแยกไม่ได้ครับ
อันที่สามสิ่งที่ผมได้พูดไปแล้วก็คือว่าผมยินดีที่จะจัดทีมเจรจาพูดคุยกันภายใต้หนึ่งคุณต้องคุยกันภายใต้กฎหมายรัฐธรรมนูญไทยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขสองรัฐไทยเป็นรัฐเดี่ยวแบ่งแยกไม่ได้เพราะนั้นการที่จะมาเจรจาเพื่อจะมาเป็นรัฐปัตตานีรัฐอะไรก็แล้วแต่เนี่ยผมไม่พร้อมจะเจรจาด้วยไม่พร้อมจะตัดแต่ถ้าหากว่าจะคุยกันในเรื่องของความมีส่วนร่วมในการอยู่ร่วมกันอันนี้ยอมรับได้และเรายอมรับอยู่แล้วว่าการให้ประชาชนในพื้นที่มีส่วนร่วมในการบริหารราชการ มีส่วนร่วมในการปกครองตัวเองโดยเอาประชาชนมีส่วนร่วมด้วยอันนี้มาคุยกันจะเอารูปแบบไหนก็ได้ ถ้ายึดหลักการที่ผมบอกไปไม่แบ่งแยกเป็นรัฐอิสระไม่ดำเนินการภายนอกรัฐธรรมนูญไทยที่มีอยู่ก็มาคุยกันว่าจะเอารูปแบบแบบไหนยังไงแล้วทุกวันนี้ผมก็ได้ส่งอย่างพรุ่งนี้ผมก็ให้รัฐมนตรีช่วยลงไปนะครับเพื่อจะดูแลนะครับไปพูดคุยให้กำลังใจวันนี้เราต้องให้กำลังใจทั้งตำรวจตระเวนชายแดนทั้งตำรวจที่อยู่ในภูธรที่อยู่ในเมืองและก็ทั้งกำลังทหารทั้งหมดรวมทั้งฝ่ายปกครองนะครับผมคิดว่าอยากให้ชาวไทยนะครับมองปัญหานี้อย่างเข้าใจแล้วเห็นใจเจ้าหน้าที่ที่กำลังปฏิบัติงานอยู่และให้มีความเข้าใจในสิ่งที่เขากำลังทำโดยเอาชีวิตเขาเข้าเสี่ยงเพื่อจะแก้ปัญหานะครับอย่าหลงไปกับประเด็นนะครับ
นี่คือรัฐมนตรีกลาโหมไทยนะฮะยืนยันจะเจรจากำลังดำเนินการแต่เงื่อนไขสำคัญของไทยคือ ต้องเป็นไปตามรัฐธรรมนูญไม่มีการแบ่งแยกดินแดน
อืม
นี่
อันนี้ชัดเจนมากส่วนนายกรัฐมนตรีนะคะวันนี้คุณแพทองธารชินวัตรให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะว่าจะต้องเร่งทำความเข้าใจแล้วก็แก้ปัญหาที่เกิดขึ้นส่วนคณะเจรจาที่ทางไทยเรียกร้องให้มีการพูดคุยกับตัวจริงของฝั่ง BRN ท่านนายกเจอคำถามนี้จากนักข่าวว่ายังไงลองไปฟังค่ะ
เรื่องคณะเจรจาที่เหมือนทางรัฐบาลไทยก็เรียกร้องว่าอยากคุยกับตัวจริงของทาง BRN อันนี้เรามีข้อเรียกร้องถึงเขาไหมคะว่าอยากคุยกับทางผู้นำจิตวิญญาณหรือว่าอะไรของทาง
ทางผู้
BRN
อำนวยความสะดวกรับไป
ทางผู้อำนวยความสะดวกรับเรื่องนี้ไปแล้วนะคะเพื่อจะติดต่อคนที่จะเข้ามาคุย
แล้ว
ค่ะ
BRN ออกแถลงการมาว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย BRN ไม่ออกประณามเหตุการณ์ความรุนแรงแล้วก็บอกว่าไม่ได้โจมตีในส่วนของพลเรือนอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาก็เรียกร้องให้เราหาคนที่กระทำความผิดอย่างจริงจังอันนี้เรามีแนวทาง
ค่ะ ในเรื่องการหาผู้กระทำความผิดเนี่ยเราเต็มที่อยู่แล้วนะคะอันนี้ก็คือได้มีการสั่งการไปในทางตำรวจแล้วด้วยเรียบร้อยนะคะว่าใครผู้กระทำความผิดจริงๆก็ต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายไม่อย่างนั้นผู้บริสุทธิ์ที่อยู่เขาก็รู้สึกไม่ปลอดภัยเองนะคะไม่งั้นถ้าเราไม่สามารถมาจับคนผิดได้เลยเนี่ย คนที่ประชาชนธรรมดาเขาก็อยู่ในพื้นที่ก็จะลำบากนะคะก็เรื่องนี้ไม่ปล่อยไปไหนแล้วก็ จริงๆแล้วเนี่ยสั่งหน่วยงานโดยละเอียดด้วยซ้ำ
คือจะเห็นได้ว่ารัฐมนตรีกลาโหมเนี่ยต้องคอยให้ข้อมูลนายกเพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อน
ค่ะ ค่ะ
ประเด็นว่าเจรจาคุยกับตัวจริงฝั่ง BRN
อืม
นะ นายกบอกว่าผู้อำนวยความสะดวกรับเรื่องไปแล้วคุณภูมิธรรมรีบพูดเลยเมื่อสักครู่นี้ คือประเด็นคือ เราคุยใช่ไหมทำไมมันยังเกิดเหตุล่ะ BRN คุมกำลังพวกนี้ไม่ได้แสดงว่าไอ้คนที่เราคุยไม่ใช่ตัวจริงใช่ไหมนี่คือสิ่งที่คาใจไง
อืม ค่ะ
วิธีการคือ เราก็ต้องบอกกับผู้อำนวยความสะดวก
อืม
คำว่าผู้อำนวยความสะดวกคือผู้จัดให้มีการพูดคุย
ค่ะ
เจรจากันนะ เราเนี่ยสะท้อนอันนี้ไปผู้อำนวยความสะดวกก็ต้องไปจัดการต่อ
อือฮึ
บอกไปแล้ว
อืม
ส่วนประเด็นเรื่องการหาคนทำผิดนายกบอกว่ายืนยันสั่งการ ดำเนินคดีตามกฎหมาย นะเพราะว่าต้องปกป้องดูแลความสงบเรียบร้อยรวมถึงการบังคับใช้กฎหมายในพื้นที่ด้วย
ค่ะ
อันนี้คือคำยืนยัน
แล้วก็วันนี้นะคะในรายการจับตาประเทศไทยเนี่ยได้คุยกับอาจารย์ปณิธานวัฒนายากรเพราะว่าจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทางกลุ่ม BRN เองก็มีการแถลงข่าวราวกับว่าปัดว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่ได้ต้องการให้เกิดความรุนแรงอาจารย์ปณิธานให้มุมมองน่าสนใจนะคะว่าเบื้องต้นเนี่ยทางการไทยก็ต้องรู้เท่าทันเกมของ BRN เพราะฉะนั้นการพูดคุยตรงนี้การคุยกับตัวจริงเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากเดี๋ยวไปฟังเพิ่มเติมมุมมองจากอาจารย์ปณิธานวัฒนายากรค่ะ
คือ BRN เนี่ยหนึ่งเป็นองค์กรลับใช่ไหมครับ เป็นองค์กรลับ งานวิจัยของผม กับดร.ซาชาของเยอรมันนะที่เขาเพิ่งให้สัมภาษณ์ ที่ทำให้กับสภาการวิจัยแห่งชาติเราเข้าไปสัมภาษณ์ สมาชิกของ BRN ทั้งในอดีตและที่ออกมาแล้ว นะครับก็ชัดเจนว่าเขาแบ่งงานกันทำก็เป็นองค์กรลับแล้วก็มี ปีก มีปีก ที่เป็นกองกำลังมีปีกที่เป็น การเมือง ที่มาคุยกับเราและมีปีกที่เป็นการต่างประเทศ นะครับที่คอยเขียนแถลงการให้เขานะครับ หลายคนค่อนข้างคุ้นกับ ศัพท์ของคนที่เขียนแถลงการแบบนี้ซึ่งเป็นต่างชาตินะครับ ซึ่งเขาแยกกันทำงาน แล้วก็ ประเด็นคือว่า โครงสร้างของเขาเนี่ยก็มี ความซับซ้อนมากขึ้นนะครับว่าเป็นองค์กรที่ จัดตั้งบริหารขึ้นมาใหม่ นะครับ แล้วก็ มีความซับซ้อนมากขึ้นนะครับก็มี ยุติข้อถกเถียงว่า BRN มีจริงหรือไม่นะครับแล้วก็ พอแมสเซลเซงเสียชีวิตไป ดุลแวมานอและอีกหลายคนก็ขึ้นมาเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณแต่ประเด็นสำคัญคือว่าเขารู้กันหรือเปล่านะครับกองกำลัง ใช้ ความรุนแรงการแถลงการเพื่อสันติภาพการมาคุยกับเรา เป็นการแต่งการการทำเนี่ย คำตอบคือเขาไม่จำเป็นต้องรู้กันนะครับ แล้วก็ สิ่งที่เขาทำไปแต่ละส่วนเนี่ยมันไปประสานกันสอดคล้องกันทำให้เขาได้ประโยชน์ถึงแม้ว่าเขา บางระดับอาจจะขัดแย้งกันเองนะครับอย่างเช่นที่เห็นนะครับแถลงการอาจจะขัดแย้งกับฝ่ายปีกกองกำลังแต่ว่าในที่สุดแล้วเขาก็ได้ประโยชน์ ทั้งหมดนะครับในถ้าหากว่าเรา เชื่อในแต่ละส่วนความซับซ้อนตรงนี้ถ้าเราแยกไม่ออก นะครับเราก็จะ นอกจากจะเสียเปรียบในเชิง ยุทธศาสตร์แล้วเนี่ยเราอาจจะพลาดพลั้ง นะครับในการปฏิบัติงานอีกหลายเรื่อง
อันนี้เป็นมุมของอาจารย์ปณิธานนะคะจะเห็นได้ว่าต่อให้ BRN ออกแถลงการว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับความรุนแรงแต่อย่าเพิ่งไปเชื่ออาจารย์บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเห็นว่า BRN เนี่ยก็จะมีหลายๆกลุ่มที่ทำงานสอดประสานกันกลุ่มหนึ่งสร้างความรุนแรงอีกฝั่งก็เจรจากับประเทศไทยอีกฝั่งออกแถลงการดังนั้นเนี่ยการที่ฝั่งหนึ่งออกแถลงการไม่ได้แปลว่ากลุ่มที่เคลื่อนไหวไม่ได้ทำอะไรนะคะ
ครับ ครับก็เขาเป็นองค์กรก่อการร้ายอะ
ใช่ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นเราต้องทันเกมเขา
ต้องทันเกม
แล้วอาจารย์ปณิธานก็ย้ำว่าก็ต้องมีการสื่อสารข้อมูลต้องวางตัวคนให้ชัด
ใช่
รวมไปถึงต้องมีคนที่เข้าไปอยู่ในพื้นที่ด้วยเพื่อที่จะเอาข้อมูลจากพื้นที่มาถึงส่วนกลางในการตัดสินใจในการดำเนินการ
ค่ะ
อันนี้อาจารย์ปณิธานนะฮะแล้วก็วันนี้ในที่ประชุมครม.มีการเปิดเผยว่า นายกก็สั่งการนะมีหลายเรื่องเรื่องรับมือกับเศรษฐกิจนะเรื่องประสานเพื่อแก้ปัญหาถึงเหตุการณ์ความไม่สงบที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ นะครับ นี่ในระหว่างการพูดคุยในที่ประชุมครม.
ค่ะ
ก็มีการกำชับนะมหาดไทยนะร่วมกับทาง ทหารก็คือกลาโหม
ค่ะ
นะกลาโหมก็คุณอนุทิน มหาดไทยก็กลาโหมก็คุณภูมิธรรม
ค่ะ
มหาดไทยก็คุณอนุทินนะให้ประสานงานกัน และวันนี้มท.1คุณอนุทินเวชชาชีคุณอนุทินชาญวีรกูลนะก็ได้มีการให้สัมภาษณ์ จากกำชับผู้ว่า4จังหวัดชายแดนภาคใต้ ต้องไม่คอยตั้งรับอย่างเดียว นะต้องมีมาตรการป้องกันดูแลชาวบ้านด้วยนะครับ
นโยบายไม่ให้ต่อผมก็กำชับท่านผู้ว่าทั้ง4จังหวัดภาคใต้เนี่ยว่าให้ต้องมีมาตรการตั้งรับให้ดีไม่ใช่ว่าคอยนั่งรับแต่รายงานแล้วก็คอยให้มันเกิดเหตุการณ์แล้วแล้วก็ค่อยมาสรุปไม่ได้มันต้องมีการ ป้องกันให้ดีแต่จังหวัดมีรองผู้ว่าทั้ง4คนมีนายอำเภอมี ปลัดอำเภอต้องเยอะแยะเนี่ยตอนนี้ก็คงต้องเข้า ใกล้ชิดมวลชนสร้างความมั่นใจให้ความอบอุ่นแก่พี่น้องประชาชน
แล้วก็มหาดไทยรัฐมนตรีช่วยฮะคุณซาบิดาไทยเศรษฐ์ ซึ่งลงไปในพื้นที่ ไปมอบโฉนดที่ดินที่จังหวัดนราธิวาส ในช่วงที่เกิดเหตุระเบิดในพื้นที่พอดี
ค่ะ
ตอนนั้นคุณซาบิดาอยู่ในพื้นที่ด้วย
ค่ะ
ลงพื้นที่ไปนราธิวาสแล้วนราธิวาสเนี่ย ภารกิจตอนนั้นมีอยู่2จุด แล้วลองไปฟังฮะเจ้าตัวสะท้อน ความรู้สึกต่อเหตุการณ์วันนั้นยังไงบ้าง
ก็รู้สึกเป็นห่วงเด็กๆมากกว่าค่ะเพราะว่ามีแต่แบบเด็กๆตัวเล็กๆค่ะ เราก็ไม่อยากให้พื้นที่แตกตื่นนะคะไม่อยากให้เด็กๆเขาขวัญเสีย ก็เลยต้อง ควบคุมอารมณ์นิดนึงควบคุมอากาศ ก็ลงพื้นที่จังหวัดนราธิวาสนะคะมี2จุดค่ะจุดแรกก็คือเป็นเรื่องของการมอบโฉนดที่ดินนะคะสำหรับการจัดรูปที่ดินของกรมโยธาธิการและผังเมืองนะคะที่สุไหงโกลกแล้วก็วันต่อมาเนี่ยที่อำเภอรือสอเนี่ยเป็นเรื่องของการเปิดงานโรงเรียนตาดีกาค่ะก็เรื่องสันติภาพที่จริงแล้วเนี่ยทางรัฐบาลแล้วก็พวกเราทุกๆคนก็มีการเรียกร้องมาโดยตลอดนะคะเพราะว่าประเทศไทยจริงๆแล้วเป็นประเทศที่มีความสงบสุขนะคะเราก็อยากให้มีความสมานฉันท์มีความรักกันในพื้นที่ต้องการความสงบแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย เหตุการณ์มันก็ยังคงเกิดขึ้นนะคะก็เป็นเรื่องที่ บางครั้งเนี่ยเราไม่สามารถที่จะไปควบคุมได้แต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือว่าการกำชับพื้นที่ ค่ะก็เรื่องสันติภาพ
ก็เรื่องสันติภาพเป็นสิ่งที่รัฐบาลเรียกร้องตลอด ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีความสงบสุขอยากให้มีความสมานฉันท์มีความรักมีความสงบ แต่อย่างไรก็ตาม เรากำชับในพื้นที่เพื่อให้มีการดูแลพี่น้องประชาชน แล้วมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
ค่ะ
นะเจ้าตัวก็เปิดเผยอันนี้คือวันที่ลงไปที่นราธิวาสนะ
อืม
แล้วก็วันนั้นเนี่ยก็เกิดเหตุการณ์ขึ้นด้วย
ค่ะ
เจ้าตัวบอกว่าเป็นห่วงเด็กมากกว่า
อืม
อันนี้รัฐมนตรีช่วยมหาดไทย ส่วนพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะครับ ให้สัมภาษณ์ นะเพราะว่าพรรคประชาชาติถือว่าเป็นพรรคที่มีฐานอยู่ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ วันนี้รัฐมนตรียุติธรรมพันตำรวจเอกทวีสอดส่องยืนยันนะฮะ รัฐบาลมุ่งมั่นจะแก้ปัญหาภาคใต้อยากให้มีสันติสุขที่ยั่งยืนแต่ต้องอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญฮะ
รัฐบาลเรามีความมุ่งมั่นที่จะแก้ปัญหาภาคใต้นะฮะคือเรื่องความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน แล้วก็อยากจะสร้างสันติภาพสันติสุข ให้ยั่งยืน การแก้ปัญหาภาคใต้ มันก็ต้องอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญนะฮะคือรัฐธรรมนูญเนี่ยเขาบอกว่าแก้ปัญหาความรุนแรงหรือความขัดแย้งควรสันติวิธี ซึ่งในโปรแกรมในการแก้ ในขณะนี้ เมื่อวานก็ได้ไป รดน้ำศพตำรวจ แล้วก็ไปงานศพแล้วก็ไปพบ กับหน่วยกำลังในพื้นที่ก็บอกว่าเบื้องต้น จะต้องทำให้ ประชาชนได้รับการปกป้องคุ้มครองความปลอดภัย ซึ่งก็ต้องเรียนว่า เราอย่าให้พื้นที่เป็นของฝ่ายตรงข้าม พื้นที่ต้องเป็นของรัฐ
อย่างพรรคฝ่ายค้านเองเรียกร้องให้เปิดพื้นที่อยากให้มีการเจรจาให้แบบเร็วที่สุดนะคะ
เราคงไม่ต้องออกทีวีเจรจานะครับ
แต่ว่าณวันนี้มีการเจรจาอยู่ก็คือทางรัฐก็คือเจรจาอยู่แล้วใช่ไหมครับณ เวลาขนาดนี้
คือการแก้ก็คือ สูงสุดก็คือเราจะต้องเอาความปลอดภัยของประชาชน แล้วก็สร้างความอยู่ดีกินดีนะฮะก็ รัฐบาลก็เคารพฝ่ายค้านนะฮะแต่วิธีการการทำของรัฐบาล เราต้องทำภายใต้รัฐธรรมนูญ แล้วก็ ที่สำคัญเราต้องเปิดให้ประชาชน เป็นส่วนในการ กำหนดชะตาชีวิตของตัวเองคือโดยเฉพาะไทยพุทธก็ต้องเข้ามาส่วนในการพูด
ก่อนหน้านี้ที่ท่านเคยพูดถึงเรื่องเขตปกครองพิเศษตรงนี้ในส่วนของพรรคประชาชาตินี่คือยังไง
คือไม่เคยพูด เรื่องภาคใต้เรื่องเขตปกครองพิเศษ แต่พูดว่า เพิ่งไปเขตปกครองพิเศษ ซินเกียงอุยกูมานะฮะก็บอกว่าคือลักษณะของเขตปกครองพิเศษซินเจียงอุยกูเนี่ย ก็จะมีคล้ายๆภาคใต้คือเรื่องภาษาเรื่องวัฒนธรรม เพราะว่า คนจีนก็พูดกับคนในพื้นที่ไม่ได้ ต้องแปลจากภาษาอุยกูเป็นภาษาจีน
ก่อนหน้านี้
อันนี้คือประเด็นที่ถูกตั้งคำถามว่าเคยแสดงความเห็นจะให้เป็นเขตปกครองพิเศษหรือเปล่าก็ยืนยันว่าไม่ได้สื่อความหมายแบบนั้น
ค่ะ
เพียงแต่ว่าสะท้อนว่าในพื้นที่มีอัตลักษณ์ทางวัฒนธรรมที่ไม่ควรปิดกั้น
ค่ะ
แต่จริงๆช่วงนี้ถ้าเกิด คนลงไปในพื้นที่เราก็จะเห็นวัฒนธรรม ของพี่น้องในพื้นที่ก็ไม่ได้ถูกปิดกั้นนะ
ค่ะ
แต่งชุดประจำชาติได้พูดภาษาประจำถิ่นได้ แต่มันมีการบิดเบือนโดยบางกลุ่มไง
ค่ะ
ถูกจับกุมเพราะการเคลื่อนไหวผิดกฎหมายความมั่นคงแต่อ้างว่าถูกจับกุมเพราะแต่งชุด
ซึ่งไม่ใช่เลย
ซึ่งไม่ใช่ประเด็น
ค่ะ
ประเด็นอยู่ที่ข้อเรียกร้องของคุณ
อืม
นะเรียกร้องประชามติเพื่อที่จะแบ่งแยก
ใช่
ดินแดนนะ แต่ว่าถูกจับกุมปุ๊บอ้างว่าเพราะแต่งชุดประจำชาติ ซึ่งทางการก็ชี้แจงไปแล้ว นะส่งกำลังใจไปให้ผู้เกี่ยวข้องทุกท่านนะครับโดยเฉพาะพี่น้องประชาชนในพื้นที่เราคนไทยด้วยกัน ส่งหัวใจให้กันมีอะไรไม่ทิ้งกัน